ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ มามาพี่น้อง จวดจวดจ้าจวดจวด อืม จวดจวดพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายมื้อนี้กะวันพระเนาะจ้า อังกอร์กะได้ไปทำบุญอยู่วัด ได้ไป นั่งสมาธิได้ไปตักบาตรได้ไปกรวดน้ำแล้วกะรู้สึกสำบายใจจ้า มื้อนี้กะอังกอร์กะ ได้ไปบำเพ็ญประโยชน์คือ ล้างห้องน้ำวัด แต่ว่ามื้อนี้อังกอร์ก็บ่ได้ ถ่ายทำเนาะจ้าก็มีแค่ รูปภาพเล็กๆน้อยๆ เพราะว่า พอเข้าไปในวัดแล้วก็ บ่บ่มีเวลาได้มาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอเนาะจ้ะ ก็มีแต่ตอนที่เสร็จแล้ว คือตักบาตรเสร็จแล้วแล้วก็ ล้างถ้วย มื้อนี้ก็อังกอร์ก็ว่าสิเฮ็ดคลิปอีกอยู่จ้า ก็น่าจะเป็นช่วงเที่ยงๆหรือว่าบ่ายๆ เพราะว่าตอนนี้ก็อังกอร์ก็ พาแม่มาตลาดอยู่จ้า แล้วก็สิซื้อของซื้ออาหารซื้อกับข้าว จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้อังกอร์แหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กันจ้า มื้อนี้ก็เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าอังกอร์สิมีเมนูอิหยัง น่าจะเป็น ปลาหมึกจ้ามื้อนี้อังกอร์ว่าสิไปซื้อปลาหมึก ไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่คือเมนูมื้อนี้จ้าพี่น้อง มื้อนี้อังกอร์สิเฮ็ดปลาหมึกจ้ามาเบิ่งกันเลยจ้าว่าอังกอร์สิเฮ็ดเมนูใด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อังกอร์มีเมนู ยำเปรตปลาหมึกจ้าพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยจ้าว่ามันเป็นแบบใดยำเปรตปลาหมึก นี่จ้า ยำเป็นโตเลยจ้าพี่น้อง นี่ ยำแบบเป็นโตเป็นโตกันเลยจ้า วิธีเฮ็ดยำ ใต้คลิปเลยจ้า อังกอร์ เฮ็ด ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วจ้า อืม จวดจวดพี่น้อง แซ่บแซ่บ รสเด็ดคือเก่าจ้า ยำแซ่บรสเด็ด สูตรอังกอร์ มามาพี่น้อง จวดจวดจ้าจวดจวด อืม จวดจวดพี่น้อง อืม แซ่บคักแต่พี่น้อง ยำเปรตปลาหมึกจ้าพี่น้องแซ่บ เบิ่งวิธีเฮ็ดไต่ลิงเลยจ้าพี่น้อง เฮาก็เฮ็ดคือยำ ทั่วๆไปนี่ล่ะจ้าเพียงแต่ว่า ปลาหมึกเฮาบ่ต้องหั่นให้มันเป็นชิ้นจ้า บ่ต้องหั่นปลาหมึกให้เป็นชิ้นเด้อจ้าเฮ็ดเป็นโตเลยจ้า แต่ว่าเฮาก็ปาดแค่ให้มันแบบ เข้าน้ำเข้าเนื้อ ใส่เส้นแก้วพี่น้อง กับเห็ดหูหนูขาว อืม แซ่บครับพี่น้อง อันนี้โตใหญ่ บิ๊กบิ๊กกันเลยจ้า อืม แซ่บคักพี่น้อง อืม จวดจวดพี่น้องแซ่บ อืม อังกอร์มากินหนวดปลาหมึกก็จ้ะ อืม ก็ น้ำมันแข้งมาทางผีเบิดพี่น้อง อืม จ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กะอังกอร์กะขอตัวลาไปก่อนนะจ้ามื้อหน้ามีเมนูเด็ดๆแซ่บๆอังกอร์กะสิมาเฮ็ดสู่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำในเด้อจ้า ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจอังกอร์แล้วจ้า บ่ว่าสิเป็นเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่า อังกอร์กะขอตัวลาไปก่อนจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า